ข้อข้อต่อไปฝรั่งไม่เข้าใจคำว่าสินสอด
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
ว่าไง
เอาให้ป้าก่อนเลยคนแรก
ดิฉันขอตอบดิฉันขอตอบดิฉันคัน
อ่าขอ เชิญเชิญเชิญ
เออคืออย่างนี้นะคะคืออย่างนี้สำหรับตัวหนิงเนี่ย คือสำหรับชีวิตรักเนาะเมื่อก่อนผิดหวังมาเยอะไงคือเป้าหมายแรกเลยคืออยากหาคนที่รักเราอะ
อืม
อยากหาคนที่รักเราก็เลยเจอผู้ชายเขารักเขาเอาใจใส่เราลืมเรื่องเงินไปเลยค่ะคุณ
อืม
<laughs> ดิฉันลืมค่าสินสอด ที่ฉันมาอยู่ฝรั่งเศสกับเขาไม่มีงานแต่งนะคะไม่มีเงินสินสอดให้แม่ด้วยบอกแม่ว่าแม่อนาคตนะแม่นะ <laughs> ตอนนี้ติดไว้ก่อน ค่าน้ำนมแม่ก็ดีนะคะไปโลดลูกเอ้ยไปโลดแม่ไม่อยากให้อยู่เมืองไทยแม่บอกไปเลยเออแม่ฉันก็รักฉันมาก
แม่เธอเป็นคนผลัก
<laughs> ใช่แม่ฉันผลักสู่ตายไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวสาระนิดนึง
เสียงสามีมา
เพราะว่าสำหรับตัวหนิงเองนะคะ เพราะว่าหนิงมีแฟนเป็นฝรั่งเนาะสำหรับค่าสินสอดหนิงเข้าใจแหละว่าก็ต้องเข้าใจคนไทยเราใช่ไหมคะมีค่าน้ำนมมีค่านู่นนี่นั่นแต่สำหรับความเชื่อของหนิงเองหนิงคิดว่าถ้าเราจะอยู่ด้วยกันน่ะ คือไม่ต้องก็ได้อะเรื่องเรื่องนี้นะคะคืออนาคตอันนี้คือสำหรับที่หนิงคิดตอนนั้นนะความคิดส่วนตัวนะคะคือโอเพนมากบางทีก็โอเพนเกินดิฉันนะคะ
จอย เขาเข้าใจนะ ตอนที่เราคุยเรื่องแต่งงานกันอะ แต่ด้วยความที่ จอยไม่ได้โฟกัสตรงนั้นอะเออ อันนี้ก็นางฟ้าเกินไป
<laughs> อีกแล้วสายนางฟ้า
แต่เราก็คุยกันว่า เออ เราก็จะทำอะไร ให้แม่เราเหมือนกัน ตอบแทนท่านเหมือนกัน แต่
อ๋อ
เราก็ทำเอกสารแต่งงาน จดทะเบียนกันสินสอดไม่เอาไม่จัดไม่อะไร เพราะว่าเราก็เคย เคยจัดงานแต่งงานผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว
อืม
แล้วชีวิตรักมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบ
อืม
คือไม่ได้ประสบความสำเร็จเราก็ได้เลิกลากัน ก็เลยคิดว่า
อืม
มันไม่ได้สำคัญว่าเราจะต้องมีสินสอดหรืออะไรขนาดนั้น ขอแค่ว่าเราเข้าใจแล้วเราก็รักกัน
โอ้ยนางงาม
นางงามมาก
<laughs> สุดยอดไม่แต่แต่เข้าใจเข้าใจป้าก็ประมาณนั้นประมาณจอย
เอามาดามปิกบ้างมาดามปิก
เออแต่ว่าเอาตรงๆก็คิดเหมือนเพื่อนๆเลยนะคะ
<laughs>
เอาเอาตรงๆก็คิดเหมือนเพื่อนๆแต่ทีนี้คือพ่อแม่พ่อแม่เราเนาะเออเขาเขาก็แบบ นานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเจรจากันนะคะ
อืมอืม
ตกลงกันครึ่งทางนะคะ
อืม
ก็ได้มาก้อนหนึ่งนะคะ
โอ้โห
เออฉันได้นะ ได้แต่ไม่เยอะนะแต่ไม่ได้แบบเป็นล้านเป็นอะไรเป็นไม่ได้ไม่ถึงแสนด้วยซ้ำเอาคิดดู
อืมอืม
แต่คือให้เป็นสินน้ำใจพ่อกับแม่ว่าค่าน้ำนมแล้วทีนี้ก็เนี่ยแหละมันโยงกับข้อข้อข้อที่ผ่านมาก็คือ
อืม
ไม่ให้สินสอดได้ไหมแต่ว่าขอเป็นขอเป็นรายเดือนให้พ่อแม่ ตลอดชีวิตได้ไหมแบบว่าดูแลเราให้เขาอยู่กับเรา แบบว่าในช่วงที่แบบว่าท่านยังมีชีวิตอยู่เราขอดูแลท่านแบบ ตลอดไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่ได้สินสอด
อืม
เออแต่ได้เยอะฟูฟ้า
อืม
ได้มาห้าหมื่นก็แบบว่าจ่ายค่าโต๊ะจีนก็หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันก็แบบ
อืม
ผูกผูกแขน ใต้ถุนบ้านนั่นแหละธรรมดาเออกินกินส้มตำกินกินอะไรลาบ
อืม
ขนมจีน
ดิบอ่ะเออนั่นแหละ
อือหืออืม
อืม
แล้วโค้ชฝนล่ะคะโค้ชฝนเป็นไง
เออ
ของพี่ก็ไม่มีไม่ได้ไม่ได้มีจัดงานอะไรก็แค่ผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมือข้อมือเอ่อเชิญญาติที่สนิทอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่ก็เคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็จัดงานใหญ่โตแล้วมันก็อย่างที่น้องจอยบอกก็คือมันไม่ได้ประสบความสำเร็จ
ใช่
อืม
เราก็เลิกลากันไปเออพอพอพอมาเจอสามีพี่เนี่ย ก็เลยแบบเออมันมันก็ไม่จำเป็นอ่ะมันสำหรับพี่พี่ก็คิดอย่างนี้อยู่แล้วงานแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่จะการันตีว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอันนี้สำหรับความคิดพี่นะ
ต้อง
หมายถึงโค้ชฝนเคยแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเคยจัดมาแล้วอ๋อโอเค
ใช่ใช่พี่เคยแต่ง
เบิ้ลรถใหญ่แล้วน่ะ
ข้างหลัง เสียงดังมาก
สำหรับหนิงหนิงยังไม่แต่งไม่ไม่เคยมีงานแต่งเลยค่ะชีวิตนี้ <laughs> ที่ฉัน
อืม
ฉันมี
ไม่เคยใส่ชุดเจ้าสาว <laughs> ฉันไม่เคยมี
โอ๊ย ป้าป้าพูดเป็นตาสงสารแท้
ไปนอก ไปเล่นอีเกิล
ไม่ อ่ะอันนี้จริงๆนะคือผู้หญิงใช่ไหมคะเมื่อก่อนคือ
เล่นอีเกิล
เอาตรงๆนะหาคนที่มาอยู่ด้วยก่อนดีกว่า
อ่ะงั้น โอ
งานแต่งยังไม่คิดแต่พอเราอยู่กันเราโอเคแล้วตอนนี้ดิฉันเริ่มคิดถึงงานแต่งค่ะ
้ แม่ไลฟ์อยู่
ดิฉันสะกิดสาดิฉันอยากเข้าโบสถ์อนาคตนะเผื่อไม่แน่นะคะ
มันเป็นภาพ มันเป็นภาพอะไรอ่ะที่ประทับลงในจิตใต้สำนึกเราเนาะว่าเฮ้ยผู้หญิงจะต้องได้แต่งงานจะได้ใส่ชุดฟูฟ่อง
อืม
เดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ปิ๊กไม่ปิ๊กไม่ปิ๊กไม่เชื่อเรื่องนี้นะแบบต้องแต่งงานใส่ชุดฟูฟ่องอะไรเงี้ยแต่แต่ในที่สุดก็ต้องแบบว่าผูกข้อไม้ข้อมือให้พ่อกับแม่นั่นแหละเออเท่าเนี้ยปิ๊กก็มีความสุขละเขาเขาได้เห็นเรา
โอเคดิฉันไม่สามารถเปิดไมค์ได้นะคะเพราะว่าเสียงดังมาก
พี่น้ำบอกอะไร บ้านนี้ไม่ขอสินสอดแต่ได้ก็ดีไม่มีก็เข้าใจ แคปชั่นเลิศอะมาดาม
โอ้มาดามน้ำซีเอฟ Caption ค่ะ
มาต่อไป ต่อไปนะคะ ความเท่าเทียมกันของที่เนี่ยคือที่เยอรมันคือคือโคตรเท่าเทียมอ่ะ <laughs> สมมุติว่าผู้ชายแบกอิฐแบกอิฐได้ผู้หญิงก็ต้องแบกอิฐได้คือแบบคือเท่าเทียมจริงๆเออไม่ใช่แบบว่าคือเรียกร้องความเท่าเทียมแต่ว่าเวลาขึ้นรถเมล์ก็ยังอยากให้ผู้ชายลุกให้เรานั่งอยู่ซึ่งที่เนี่ยไม่ใช่
อือหือ อือหือ อืม
คือถ้าเธอ แขนขาโอเคไม่ได้พิกลพิการหรือว่าไม่ได้ท้องหรือว่าไม่ได้มีลูกเล็กอะไรเงี้ยเธอก็ต้องยืนได้เหมือนฉันอะไรเงี้ยอันนี้คือคือที่นี่นะ
อืมอืมอืม
อืม ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้าง
ดิฉันเคยเห็นนะคะผู้หญิงสวยนะคะคุณ ขับรถเมล์ค่ะ <laughs> เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคนขับรถเมล์อะ
ปาเซนเตอร์เออ
สวยนะ เออแล้วรถเมล์ไม่ใช่รถเมล์ตอนเดียวนะคะรถเมล์เหมือนเอ่อเหมือนตัวหนอนอะยาวๆอะดิฉันเห็นในข้างถนนยืนรอรถ
รถรางหรือเปล่า
รถรถเมล์อยู่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่รถรางเธอเอ่อรถบัสนี่แหละรถบัสยาวมากเลยแต่ผู้หญิงขับก็เลยบอกสามีโอ้โหฉันกราบผู้หญิงประเทศเธอ
เออ อ๋อ เออ
<laughs> แบบว่าแมนมาก <laughs> ใช่เท่าเทียมเท่าเทียม
มีขับรถไอ้นี่ด้วยนะรถไอ้ไอ้รถไอ้รถไอ้รถขนสินค้าไอ้รถใหญ่ๆอะเขาเรียกรถอะไรรถเทรนเนอร์รถเทรลเลอร์อะ
มีความเท่าเทียม
<laughs> มีด้วยนะมีด้วยนะแล้วเวลาเขาทำอะไรอะ สมมติว่าเอ่อทำสวนเงี้ยทำสวน
อือฮึ
รากต้นไม้ตัดต้นไม้อะไรเงี้ยคือผู้หญิงต้องทำได้หมดอะที่นี่นะต้องเป็นอย่างนั้นเลยอะคือแบบ
อืม
strong มาก
อืม
<laughs> ผู้หญิงแกร่งมากนะคะผู้หญิง
อืม
ใช่
เยอรมันนี่ยอมรับเลย
จอยก็เห็นนะผู้หญิง เขาทำงานอย่างยกตัวอย่างคล้ายๆเหมือนอีเกียอย่างเงี้ย
อืมอืม
แบบเป็น คือจอยซื้อมันจะเป็นเหมือนอิฐใหญ่มากเลยเอาวางไว้ทับร่มเวลาที่หน้าร้อนลมมันแรงเนาะ
อือ
คือเขาเอามาส่งที่รถเราไง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขาก็ขนแบบคือเขาขนพร้อมกันอ่ะเขาไม่มีว่าผู้หญิงเธอไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ขนมาพร้อมกันเลย
อืมอืม
เห็นในความเท่าเทียม
หนิง เนี่ย หนิงว่ามันมีรณรงค์อยู่นะวัฒนธรรมเขา เคยสังเกตไหมเวลาที่เราเห็นคู่ที่ฝรั่งอยู่ด้วยกันน่ะผู้หญิงคุยกับผู้ชายนี่โอ้โหเถียงคำไม่ตกฟาก
ใช่
<laughs> ถ้าเป็นดิฉันนี่
คือแมนแมนเลยอ่ะเหมือนแบบแมนแมนเลยอือฮึ
เออแมนมากเออมันวัฒนธรรมเขานะหนิงว่า
ใช่
มันมันเป็นความเท่าเทียมกันไงก็
ใช่ใช่
มาก
ที่อังกฤษที่อังกฤษก็เหมือนกันนะคะเออเหมือนกันเพียงแต่ว่า งานบางอย่างอ่ะด้วยสรีระของผู้หญิงอ่ะมันมันก็ไม่ได้เหมาะกับอ่า
อือหือ
งาน ที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำกันแต่ว่าขับรถบัส อะไรอย่างเงี้ยเป็นหรือว่าขับรถสิบล้อหรือว่า ไม่ได้แม้กระทั่งเป็นกัปตันขับเครื่องบินเนี่ยก็ก็มีเป็นเรื่องปกตินะ
ตอนนี้รอ
อย่าว่าแต่เขาเลยหนิงว่าอย่าว่าแต่ฝรั่งเลยเราอยู่เมืองไทยก็เหมือนกันตอนที่หนิงอยู่คนเดียวโสดๆอ่ะ ย้ายตู้ค่ะคุณ คนเดียวค่ะทำเองทุกอย่างอย่าว่าแต่ฝรั่งพอมีสามีนี่แหละทำตัวอ่อนแอ
เริ่มเปรี้ย
<laughs> เออเริ่มง่อย
เออ